วันนี้อยากมาแนะนำตัวสินค้าที่จะช่วยให้การใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น และนี่เลย นี่คืออุปกรณ์ป้องกันการสำลักแบบฉุกเฉินกึ่งอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้จะสามารถใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จะมีหน้ากากมาให้ทั้งหมด สาม ชิ้น สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะคะ เปิดตัวกล่องมาก็จะเจอเจ้าตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องนี้เขาจะมีระบบ safety ไว้ หากต้องการใช้สามารถดึงขึ้นได้เลย ตัวนี้จะมีหน้ากากมาให้จำนวน สาม ชิ้น สาม ขนาด ไซส์แรกจะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ ไซส์ที่สองจะเป็นไซส์กลาง และไซส์ที่สามจะเป็นไซส์เล็ก เหมาะกับเด็กนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะมีแรงดันควบคุมปริมาณอยู่ที่ สามสิบสาม กิโลปาสคาล และมีวาล์วป้องกันการไหลย้อนแบบสองทิศทางด้วยค่ะ เรามาดูวิธีใช้กันบ้างดีกว่านะคะ มาดูวิธีใช้งานกันดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้ นำเครื่องออกมาแบบนี้ เจ้าตัวนี้นะคะ เขาจะมีระบบ safety ให้ดึงออกมาค่ะ ให้อยู่ในท่าลักษณะนี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นท่ออุปกรณ์เสริมใช้ในกรณีที่ลิ้นจุกปากหรือลิ้นบังหลอดลมค่ะ แต่หากไม่มีอาการก็ไม่จำเป็นต้องใช้ พอเราถอดตัวเครื่องออกมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกหน้ากากให้พอดีกับสรีระของผู้ป่วยค่ะ สวมเข้าหากัน ให้อยู่ในท่าลักษณะนี้นะคะ กดให้แน่นค่ะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นครอบไปที่ใบหน้าของผู้ป่วยได้เลย และกดให้แน่น แนะนำว่าให้ตรวจสอบให้แน่ใจนะคะ ว่าไม่มีอากาศรั่วไหลออกมา หากแน่ใจแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ หากต้องการทำซ้ำ แนะนำให้ถอดออกมาก่อนนะคะ และจะใช้มือกดหรือจะดันก็ได้ค่ะ และหากต้องการใช้ซ้ำ ครอบไปใหม่ค่ะ และกดปุ่มเดิม แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้เลยค่ะ มาฟังคำเตือนของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ คำเตือนนะคะ หากต้องการทำซ้ำ หากอยู่ในท่าลักษณะนี้ไม่แนะนำให้ใช้มือกดนะคะ แนะนำหากต้องการทำซ้ำให้ถอดออกมาค่ะ จะใช้มือดัน หรือใช้แรงกดแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาดูวิธีเช็คตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ผู้ใช้หาพื้นเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้นำหน้ากากนะคะครอบไปที่ตัวพื้น และกดตัวสีส้มเหมือนเดิมค่ะ หากตัวเครื่องและตัวหน้ากากยังยึดติดกับพื้นแบบนี้ แปลว่ายังใช้งานได้อยู่ค่ะ แต่หากตัวเครื่องมีปัญหาหรือใช้งานไม่ได้นะคะ ถ้าเรากดลงไปแล้วเนี่ย เขามีความไม่ยึดติดกับพื้นนะคะ ก็แปลว่ามีปัญหานะคะ ลูกค้าสามารถส่งเคลมได้เลยค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับเด็กผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ก็สามารถซื้อตัวเครื่องนี้ไปได้เลยค่ะ ที่ Bcosmo เรามีอุปกรณ์ป้องกันการสำลักพร้อมจำหน่าย เรามีหน้าร้าน สอง สาขานะคะ สาขาแรกสาขาพระรามสอง อยู่ติดกับเซ็นทรัลพระรามสอง สาขาที่สอง สาขารังสิต อยู่ซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบแปด Bcosmo ขอฝากอุปกรณ์ป้องกันการสำลักแบบฉุกเฉินกึ่งอัตโนมัติด้วยนะคะ